พระศาสดาทุกศาสนา สอน <laughs> คำสอนดั้งเดิม <laughs> ดีดีนะ ให้ไปสู่สิ่งที่ดี มีสันติสุขอะไรต่างๆเหล่านี้ในทุกๆคำสอน <laughs> พระศาสดาเนี่ยดี แต่ลูกศิษย์เนี่ยรุ่นหลังๆมันแสบมากเลย แสบจริงๆ ไม่ทำตามคำสอนมันก็มาคิดเองว่าเองเออเองอ้างเองไปหมด ทำให้เข้าใจผิดกันเพราะฉะนั้นทุกๆศาสนิกต้อง ย้อนกลับไปศึกษาคำสอนดั้งเดิม ไอ้ตอนนี้มันถูกทำให้เข้าใจผิดเนี่ยในรุ่นหลังๆเนี่ย ทำให้บางคนเข้าใจผิดว่าศาสนานี้นิยมความรุนแรง ศาสนานี้ตอบคำถามไม่ได้ ศาสนานี้ ชอบ ไหว้ อะไรก็ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เป็นสรณะ ทั้งๆที่เป็นศาสนาดั้งเดิมมีเหตุมีผล ตอบได้ รักความสงบเช่นพระพุทธศาสนาอย่างนี้นะจ๊ะ นี่ไงแต่ก็ไม่ค่อย ไปศึกษาเอามา ปฏิรูปใหม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่นะจ๊ะ ต้องหวนย้อนกลับคืนไปศึกษาคำสอนดั้งเดิม